วันนี้วันดีดิถีวันมงคล ขอให้ผู้ศรัทธาคุณจรัสพรตั้งจิตตั้งใจ น้อมถวายดวงประทีปเก้าดวงในการก้าวหน้าก้าวไกลรับทรัพย์ เปิดดวงชะตาเสริมณเมตตาเสริมณหน้าทอง และกำยานหนึ่งดอกเป็นตัวสื่อท่านกับองค์พ่อพระพิฆเนศวันนี้บริวารเป็นหนูสีฟ้า ซึ่งผู้ศรัทธาเกิดวันศุกร์นะคะ นี่ค่ะ สวยงามค่ะ ที่นี่นะคะเหมือนเดิมค่ะ ไม่มีการบนของนะคะ ตั้งจิตตั้งใจน้อมถวายนะคะ เปิดทางเปิดทรัพย์เปิดฤกษ์ให้เกิดณเมตตาณหน้าทองค่ะ พุทธังสรณังกัจฉามิธัมมังสรณังกัจฉามิ สังฆังสรณังกัจฉามิ วิระขโย วิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิทิโย พุทธัสสะมณีมะมะ พุทธัสสะสาวโห นะชาเลียติ นะชาเลียติ นะโมพุทธยะ นะมะพะทะสัพพะมะอาอุ ตั้งจิตตั้งใจน้อมถวายนะคะ จะได้เปิดฤกษ์เปิดชัยเปิดทรัพย์ ให้เกิดณเมตตาณหน้าทองประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ใครคิดไม่ดีกับท่านขอให้แพ้ภัยตนเอง ขอให้มีวาสนามีบารมี มีอำนาจชนะศัตรูหมู่มาร ขอล้านได้ล้านขอแสนได้แสนนะคะ ตั้งจิตตั้งใจน้อมถวายนะคะ ปรับแสงให้ดูก่อนนะคะ สวยงามค่ะ